หน้าผากคุณ
เราหย่ากันเถอะ
ทอรุ้ง นี่คุณเป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีกฮะ บอกผมมาว่าครั้งนี้คุณต้องการอะไร
ฉันอยากมีลูกสักคน คุณให้ได้ไหม
นี่ในสมองคุณมีแต่เรื่องพันนี้เองเหรอ ได้ ถ้าคุณอยากมากนักนะเดี๋ยวผมจะสนองให้
ไปให้พ้นนะ
ทำไม ฮะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่เหรอ ทำตัวสะบักสะบอมเรียกร้องความน่าเห็นใจ คุณก็แค่หวังอยากมีลูกสักคน เพื่อที่จะได้มีฐานะมั่นคงในบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ ฉันอยากมีลูกสักคนเพราะอยากยกตัวเองให้เป็นเมียคุณที่มั่นคงขึ้น แต่ถ้าคุณให้ไม่ได้ แค่บริจาคน้ำเชื้อมาให้ฉันทำเด็กหลอดแก้วก็ได้
ฝันไปเถอะ
แต่ว่าตอนเนี้ยฉันท้องกับเรวัต
อะไรนะ เรวัตที่แท้ คุณก็แค่ไม่อยากมีลูกกับฉันเท่านั้นเอง
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง